สิบเจ็ดจังหวัด มีกำลังใจที่จะหาสมาชิก พรรคการเมืองใหม่ ตอนแรกเขาขอเขาจะ ขอแค่ครั้งเดียว แต่ว่าผมคิดว่าต้องเป็นหมื่นครับ และ และผมก็สันนิษฐานคาดการณ์ว่า ในอนาคตนั้น ทุกจังหวัดก็คงจะจัดแบบนี้นะครับ ยิ่งได้กำลังใจจากตำรวจนะครับ ที่จะดูแล ไม่ให้เกิดเหตุการณ์นี้ จึงเสียดายว่า ไม่ได้อัด เทปไม่ให้แต่ว่าผมก็ขอ บอกบรรยากาศสั้นๆแค่นี้นะครับแล้วก็ผมขอให้ แกนนำทั้งจากกรุงเทพนั้นได้ดำเนินการไปเลยนะครับ
ขอกราบเรียนเชิญผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคห้าครับผมพ่อแม่พี่น้องขอเสียงท่านหน่อย ขอกราบเรียนเชิญท่านครับ ครับผมท่านมา
สักแก้วก็ยังดี เอ่อเรียนให้ไอ้นี่ขอขอขอปุ้ยผมจะ ใครมาจากจังหวัดเชียงรายถ้าจำได้เมื่อเร็วๆนี้ที่เรามากันที่บ้านอาจารย์พ่างใช่ไหมครับ ที่บ้านอาจารย์พ่างใครไปบ้างครับ ครับ นั่นก็จะเห็นว่าเราจะเห็นคุณสำราญ รอดเพชรเนี่ยยืนขาแข็งเป็นเวลาชั่วโมงสิบห้านาทีติดต่อกันได้ ผมวันนั้นผมเกรงว่าคุณสำราญจะเป็นลมไปด้วยซ้ำ ที่จริงแล้ววันนี้ ปุ้ยครับผมไม่อยากให้เอาโต๊ะไว้เลยนะครับไม่เอา
เชียงใหม่ น่าน ลำปาง เชียงราย อุตรดิตถ์ สุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร ตาก ลำพูน พะเยา นครสวรรค์ แม่สอดครับผม
ผมเห็นภาพแล้วผมไม่อยากเห็นภาพแบบนี้ ผมไม่อยากเห็นตำรวจต้องมายืนแถวกันเป็นกองร้อยหลายกองร้อย คือดูภาพไปนี่มันสงสารตำรวจ มองภาพไปลึกไปมันสังเวชประเทศไทยใช่ไหมพี่น้อง ก็กูจะชุมนุมแล้วมึงมายุ่งกูทำไมถูกไหมพี่น้อง เวลาอยู่ชุมนุมพวกเสื้อแดงเราเคยไปก่อกวนไหม นี่แหละฮะมันแตกต่างกันฟ้ากับดิน หลังตีนกับ หน้ามือกับหลังตีนเลยมันแตกต่างกันมาก บ้านเมือง ผมไม่สบายใจหรอกพี่น้องที่บ้านเมืองดำเนินไปอยู่อย่างนี้ ผมรู้พี่น้องอาจจะรักเสื้อเหลืองชอบเสื้อเหลืองรักเสื้อเหลืองแต่จิตใจของพี่น้องทุกคน มองให้ลึกลงไปทุกคนจะรู้ว่าในหัวใจของพี่น้องนี่ เราไม่อยากแบ่งสีแบ่งค่ายแบ่งขั้วใช่ไหมพี่พี่น้องครับใช่ไหมครับ เราอยากเห็นประเทศไทยเดินไปข้างหน้า ดังนั้นถ้าเสื้อแดงคนไหนหรือสมาชิกพรรคเพื่อไทยฟังอยู่ได้ยินเสียงนี้ก็โปรดได้เข้าใจ ตามนี้ด้วยว่าเราไม่อยากแบ่งสีแบ่งค่ายแบ่งขั้ว นะครับประเทศนี้ควรจะมีเหมือนท่านนายกว่าเหมือนใครว่าก็คือมีสีที่เป็นธงชาติไทยมีชาติมีศาสนาและก็มีพระมหากษัตริย์ พี่น้องครับจากนี้ไปประมาณยี่สิบนาทีจะพูดถึง การเมืองใหม่บ้างจะพูดถึงสถานการณ์บ้านเมืองให้พี่น้องได้รับฟังได้รับความเข้าใจ โดยรวบรัดย่นย่อเพราะว่าเวลาจะน้อยนิดหนึ่งพี่น้อง จริงๆอยากจะค้างเชียงรายอยากจะนอนพะเยาแต่ว่า หาตั๋วตอนเช้าไม่ได้ฮะ ก็เลยต้องรีบกลับตอนดึกๆนะฮะไม่รู้จะมีเครื่องหรือเปล่าถ้าไม่มีก็จะดำดินไปโผล่กรุงเทพเลยนะฮะ พี่น้องครับ รัฐบาลบ้าง ใครไป หน้าสภากับผมบ้าง ใครไปดอนเมือง ใครไปสุวรรณภูมิ ไปทุกที่เลยใช่ไหม แสดงว่าคนเหล่านี้เป็นนักรบหน้าจอแน่นอน คือเข้าไปไหนกูไปด้วย ไปทุกที่เลย พี่น้องครับ
จะแปลงแปลง ไปห้องเพราะว่าผมเป็นคนสร้างอาณาจักรครับพี่น้อง บรรพบุรุษสายพ่อผมเนี่ย เป็นคนล้านนา อยู่เชียงแสน ถูกอพยพไป สมัยรัชกาลที่หนึ่งเปิ้ลมาตีเมืองเชียงอาเมืองหกเมืองทั้งเหนือ ไปตั้งลกลากอยู่ที่จังหวัดสระบุรีที่ปักเพียวเสาไห้อำเภอเมือง ปัจจุบันนี้เรามีชุมชนที่เรียกว่า Thai ยวน เป็นคนล้านนามีประเพณีทุกอย่างเหมือนพี่น้องที่ดี ประมาณห้าหมื่นกว่าคนครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องชาวล้านนาบ่แม่นมีเฉพาะ ส่วนจังหวัดภาคเหนือตอนบนเท่านั้น แต่ภาคกลางยังมีอยู่สามจังหวัดครับ โคราชที่สีคิ้ว ถ้าพี่น้องอยากจะไปนับญาติถ้าแวะไปสีคิ้วก็ไปหาพี่น้องล้านนาที่นั่น สระบุรีที่เสาไห้ที่เมืองที่หนองแซกระจัดกระจายอยู่ทั้งจังหวัด และที่ราชบุรีอีกจังหวัดหนึ่งที่มีวัฒนธรรมและหมู่เฮาก็กำลังพยายามฟื้นฟู ภาษายวน ภาษาเมืองและก็ฟื้นฟูวัฒนธรรมทุกอย่างไว้ให้ลูกให้หลานเราสืบต่อ นี่คืออาณาจักรหนึ่งที่เขามีเสื้อสายชาติชาติพันธุ์แล้วก็ได้ก่อกำเนิดขึ้นมาเป็นนายอมร อีกเลขารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรมแต่อย่างเดียวกลับมาปิ๊กบ้านก็แต่ มาคุยกับพี่น้องคนเหนือตัวหรือว่าใช้อำนาจในตัวเองตอนนี้อยู่ในตำแหน่งฝ่ายบริหารในนามเป็นนักการเมืองของพรรคประชาธิปัตย์มีตำแหน่งแห่งหนเป็นตำแหน่งเลขารัฐมนตรีกระทรวงวัฒนธรรม ผลักดันรัฐบาลหน่อยได้กล่าวว่าต้องทำงานความคิดกับพี่น้องทางเหนือว่า มันมันมันอย่างไรที่พวกเขาต้องมานั่งชุมนุมรบอยู่ในซอกหลืบนี้แล้วก็มีกองกำลังตำรวจคุ้มของอยู่อย่างเงี้ย ถ้าน้องปิงบ่ทำเนี่ยจะปล่อยให้พี่น้องทำแต่ฝ่ายเดียวเนี่ยมันทำได้ แต่ว่ามันจ้า หรือว่าจะฮือหรือว่าน้องติงจะฮือว่าอ่ะ น้องติงมาสนใจแล้วตอนนี้ได้ตำแหน่งแห่งหนแล้วก็ปล่อยให้พี่น้องสู้ไปแล้วถึงเวลาก็จะมายกมือไหว้ขอเสียงพี่น้อง คิดผิดแล้วน้องติงเอ้ย ที่พูดอย่างนี้ก็ยังทักเป็นน้องกันอยู่นะเป็นพี่กันอยู่ แต่ว่าอยากจะกระตุก เตือนคือได้เข้าใจได้เห็นว่าแม้กระทั่งลูกหลานของเรา ในวันนี้พอเข้าไปมีอำนาจแล้ว